คุณวราวุธศิลปะอาชาเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาหัวหน้าพรรคเนี่ยย้ายพรรคก็ได้ด้วยนะครับเป็นเรื่องsurreal
ครับ ครับใช่ครับ
นะฮะในสังคมนะครับคุณผู้ชม
สุดยอดไปเลย
แล้วนี้แบบว่าไม่ใช่หัวหน้าพรรคแบบปชปนะครับ
ครับ
เขาเรียกกงสีสไตล์อ่ะ
เป็นพรรคแบบกงสีอ่ะ
เป็นพรรคแบบกงสีอ่ะคือรับสืบทอดกงสีแล้วลาออกจากกงสีอ่ะโหพี่ไม่เท่วันนี้พี่จะเท่วันไหนอ่ะ
คุณผู้ชมมันเป็นเหมือนของตระกูลเลยนะ
เออ
ใช่ไหมฮะแบบเป็นกงสีอ่ะ
เออ
เขามีแบบจดหมายเหตุกงสีก็มีอ่ะ
เออกงสี จดหมายเหตุกงสีมึงเขียนให้ใครอ่านวะ
ส่งมาเมื่อถึงเวลาก็จงย้ายพรรค
จดหมายเหตุกงสี
กงสีบอกว่านี่ไงได้เวลาไปร่วมพรรคสีน้ำเงิน
กูบอกมึงเลยนะ
จงไปแถวเส้นผลโยธิน
นี่คือวันสุดท้ายที่มึงจะได้ใส่เสื้อกันฝน พอมึงใส่เสื้อกันฝนแล้วมึงไม่เหมือนเดิม มึงสามารถคิดจดหมายเหตุกงสีได้ กูก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน
รอดูการ์ตูนหลังข่าวอยู่เลยเนี่ย
จดหมายเหตุกงสี วันหนึ่งถ้าเจ้าเคยถูกชวนให้ไปเป็นแคนดิเดตของพรรคแดง แต่มีคนเอามาปูดก่อน จนแผนได้ล้มไป เจ้ายังไม่อับจนหนทาง เจ้ายังมีอีกพรรคหนึ่งสีเข้มๆประมาณน้ำเงิน เจ้าจงไปที่นั่นและนี่คือจดหมายเหตุกงสี